ท่อร้อยสายไฟฮาโก้ แข็งแรงขนาดไหน มาดูกัน รถจักรยานยนต์ รถยนต์ รถบรรทุก 4 ล้อ รถบรรทุก 6 ล้อ สรุปผลการทดสอบ ท่อไม่มีรอยแตก สายไฟยังคงสภาพเดิม สามารถติดตั้งได้ ใต้คอนกรีต ฝังผนัง และติดตั้งลอยใต้ฝ้า มีความยืดหยุ่นสูง ดัดเย็นได้ด้วยสปริง ไม่แตก ไม่ย่น ไม่ร้าว ท่อตรงร้อยสายไฟสีขาว มี 6 ขนาด ท่อตรงร้อยสายไฟสีดำ มี 3 ขนาด สั่งซื้อสินค้าได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ